อันนี้เนี่ยเราเนี่ยศึกษามาเราเป็นตำรวจมาเกือบสี่สิบปี ด่านเนี่ยโอ้โหผมจะบอกเลยมหาศาลโดยเฉพาะ ด่านที่น้องนุได้เกริ่นมาจากต้นรายการ ก็คือด่านเขาเรียกว่าด่านศุกร์เสาร์ ใช่ไหม น้องนุก็งงเลยไอ้ไหนว่าด่านศุกร์เสาร์ ด่านศุกร์เสาร์หมายความว่าอะไร หมายความว่าไอ้การที่จะตั้งด่านตรวจจับความเมาเนี่ย ส่วนมากเขาจะจับ เขาจะตั้งด่านวันศุกร์กับวันเสาร์ เพราะว่าสถานบริการคนมันจะแน่น
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้ววันศุกร์ประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าๆหรือสี่ทุ่มห้าทุ่มก็แล้วแต่ ก็มีการตั้งด่านเพื่อตรวจจับ ความเมา สุราใครดื่มสุรา การตั้งด่านพูดไปแล้วน้องนุกับท่านผู้ฟังจะงง การตั้งด่านไม่ใช่น้องนุอยู่ดีน้องนุจะออกมาตั้งด่านได้เองนะครับ ถ้าผู้กำกับไม่เซ็นไม่อนุญาตมาตั้งไม่ได้นะครับ
อืม
เสร็จแล้วน้องหมวดนุก็มาเลยผู้กำกับพิสุทธิ์ วันนี้ผมขอตั้งด่านสองวันครับคืนวันศุกร์นี้แหมมันมีฮาโลวีนพอดีมาคนเยอะ นะครับวันเสาร์ ผมขออนุญาต ผู้กำกับพิสุทธิ์ครับได้เลยนุเอาสองวันผู้กำกับคิดแค่แสนเดียว หมวดนุบอกคำนวณแล้วเอ้ยพอไหวผู้กำกับพิสุทธิ์พอไหว พอคืนวันพอคืนวันศุกร์ประมาณสักสี่ทุ่ม หมวดนุต้องคือการตั้งด่านต้องมี นายตำรวจสัญญาบัตรหนึ่งคน หมวดนุก็เอาทีมพวกจราจรมาเลยอีกประมาณสักแปดถึงสิบคนมาตั้งด่าน
อ๋อครับ
เน้นอย่างเดียวคือ คนไหน ดื่มสุราเมาสุรา
อืม
เชื่อมาน้องนุคืนคืนหนึ่งอ่ะบางทีทำยอดได้สองสามแสน สองถึงสามแสน เดี๋ยวนี้นะไอ้อย่างพวกหมวยหมวยตีตีขับรถมินิขับรถหรูหรูเสร็จแล้วพอตรวจปั๊บ อ้อแอลกอฮอล์เกินห้าสิบ ตีทีห้าพันหมื่นถึงสองหมื่น วันนั้นเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแต่ไม่ระบุสน.เดี๋ยวสน.จะ ลุกเป็นไฟ
<laughs>
คืนหนึ่งคืนหนึ่งเรื่องจริง ปรากฏว่าเพื่อนโทรมาหาผู้การ ผู้การวันนั้นโชคดีกำลังจะนอนแล้วว่าผู้การเป็นคนนอนดึกจะดูข้อกฎหมายจะดูอะไร
อืม
เพื่อนโทรมาตอนตีสองเกือบตีสองตีหนึ่งสี่สิบห้า
ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยไอ้สุด นอนยังวะ กูจะกูจะใกล้นอนแล้วอะไรวะมีอะไรโทรมาวะ ลูกชายกูถูกจับ ไอ้ลูกชายมึงไปทำอะไรอะกลัวถูกจับ
อืม
มันกินไปนิดหน่อยมันไปงานมันเกิดเพื่อน มันกินไปสามสี่แก้วมันถูกมันถูกด่านจับเมาสุรา เฮ้ย เพื่อนช่วยขอหน่อย เฮ้ยไม่ได้ กูไม่ขอหรอกเพราะว่าในชีวิตกูไอ้อย่างนี้กูไปขอแล้วกูเสียมึงจะให้กูโทรไปบอกอ้าวผู้หมวด นี่หลานนะ เมาเปล่าเมาเฮ้ยปล่อยหน่อยไม่ได้ วิสุทธ์ไม่ได้เดี๋ยวเขาสวนเฮ้ยผู้การวิสุทธ์มาขออะไรไหนมึงบอกว่ามึงเป็นคนตรงนะ
อืม
ที่อย่างนี้ญาติมึงหลานมึงมึงก็มาขอ มึงไม่ตรงจริงดีว่าเราไม่กล้าขอใช่ไหมเราก็ไม่กล้าขอ
<laughs> ใช่ๆ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้ย ให้เอาเบอร์กูเนี่ยให้ลูกมึงโทรมาหากู เดี๋ยวจะจัดการให้ เสร็จปั๊บไม่ถึงห้าที ลูกมันก็โทรมาหา คุณคุณลุงวิสุทธ์หรือเปล่าใช่เฮ้ยเดี๋ยวมึงเล่าได้ฟังยังไงมันก็เล่าว่าเนี่ยมันไปกินอะไรมาวันเกิดวันเกิด มาถึงด่าน ปรากฏว่าวัดแล้วแอลกอฮอล์มันเกิน ผมถูกจับ คุณลุงช่วยหน่อยบอกเฮ้ยกูช่วยมึงไม่ได้ ตอนนี้มีเงินติดตัวเท่าไหร่ มาบอกตอนนี้ผมมีอยู่สี่พันแล้วก็แฟนมีอยู่ประมาณอีกหมื่นหนึ่ง หมื่นสี่พัน คุณลุงจะให้ผมเอาเงินยัดให้เขาไม่ใช่ เก็บเอาไว้ นะและมึงไม่ต้องไปยอม ตอนนี้มันถูกจับทั้งหมดกี่คน ผมบอกตอนนี้เนี่ยถูกจับเฉพาะเมาสิบห้าคน รวมทั้งผมด้วยเป็นสิบห้าคน เขาก็ยังไม่ทำอะไร
อืม
เสร็จแล้ว ผมก็บอกว่าหลาน ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ ไอ้เงินที่เอ็งมีสี่พันกับแฟนมึงมีหมื่นเก็บไว้
อืม
เดี๋ยวไปถึงโรงพักเอ็งบอกเอ็งไม่จ่าย จะไปโรงพักให้ร้อยเวร ส่งไปที่โรงพัก เดี๋ยวลุงจะโทรไปหาพนักงานสอบสวนร้อยเวร ให้ทำเรื่องขอประกันตัวเองออกไป แล้วก็พรุ่งนี้เขาก็จะส่งฟ้องศาลหรือวันจันทร์เขาก็จะส่งฟ้องศาลอย่างเก่งปรับไม่เกินห้าพัน
อืม
ใช่ไหม แล้วก็ก็โทรไปบอกโทรไปบอกพ่อมันเฮ้ยกูช่วยได้แค่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวลูกมึงไปถึงโรงพักเดี๋ยวกูจะบอกร้อยเวรให้ประกันตัว หลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้นอน พอไอ้ตำรวจมันก็เอาไปถึงโรงพัก เชื่อมนุ ไปถึงโรงพักเราก็เป็นห่วง ลูกเพื่อนเราก็ไม่นอน ตีสามแล้ว มันก็ยังไม่ได้รับประกัน ก็ถามว่าก็ถามว่าหลาน
อ้าว
ไอ้ที่เขาจับมาสิบห้าคนเนี่ย ตกลงเขาได้ประกันมา แล้วก็เดี๋ยวหลานต้องได้ประกันแน่นอนเพราะตามกฎหมายเราต้องได้ประกันเขาบอกไม่มีใครมาเลยลุง ผมมาคนเดียว ดูดิ สิบสี่คนมันไม่มาโรงพัก แสดงให้เห็นว่ามันเคลียร์ไปหมดแล้วสิบสี่คน หลานก็เลยประกันตัวไปแค่ ห้าพัน บาท ผู้การก็คุยกับพนักงานสอบสวนก็บอกว่าได้ครับผมให้ประกันไปแล้วครับเราก็ย้อนถามว่าเฮ้ย จนถึงตีสามตีสี่เนี่ย มีคนถูกดำเนินคดีกี่ราย มีหลาน ท่านผู้การคนเดียวที่ถูกดำเนินคดี ดูเด็ก ไอ้สิบสี่คนนะมันตีเงินไปเรียบร้อยแล้ว สิบสี่คน ถ้าคนละหมื่น แสนสี่ แสนสี่ ถ้าคนละห้าพันก็เจ็ดหมื่นห้า แล้วก็อย่างอื่นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมันจ่ายใครนุ จ่ายผู้กำกับ ที่ตกลงกันไว้จ่ายรองผู้กำกับจราจร สารวัตรจราจรเสร็จแล้วก็ผู้หมวด ที่มาเพราะการตั้งด่านจะต้องมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรหนึ่งคน ก็แบ่งกันไอ้พวกลูกน้องอีกแปดคน หกคนแปดคนสิบคนก็แล้วแต่ พวกนั้นก็คืนหนึ่งก็ต้องมีคนหนึ่งประมาณสามถึงห้าพัน สบาย อย่างนี้เขาเรียกว่าหยิบสดเขาเรียกว่าหยิบสดแต่ตีแบบโอ้โหและบางคืนแบบคืนน้องนุบางคืนเนี่ยเชื่อมา บางทีมันจับอะสามสิบสี่สิบราย
โอ้โฮ
เรื่องจริง เรื่องจริงมันตั้งตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสามตีสี่อ่ะเพราะบาร์เดี๋ยวนี้บาร์มันไม่มีตีสองอ่ะตีสามตีสี่มันจับยันเช้าอ่ะ คิดเด้สมมุติ สามสิบสี่สิบ ราย ผู้กำกับอนุญาตไปผู้กำกับได้ศุกร์เสาร์ละแสน เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์ ก็สี่แสน ไอ้นี่ไม่นับค่าปรับไม่นับอย่างอื่นไม่นับเจออาวุธปืนเปิดตีเงินไอ้นี่คือยกตัวอย่างเฉพาะเรื่องเมาสุรา เดี๋ยวเจอปืนเจอสิ่งเทียมอาวุธเจอบีบีกันเจอไอ้นู่นเจอไอ้นี่ ทุกอย่างต้องเป็นเงินหมด
<giggles>
คราวนี้มันมีเดี๋ยวจะเป็นความรู้เดี๋ยวบอกว่าเอ้ยคุยกับผู้การวิสุทธิ์แล้วเนี่ย วันนี้ยังไม่มีความรู้ ก็เลยบอกนะครับว่ามีนายตำรวจบางคนมีนักวิชาการก็ออกมาว่าด่านบางด่านเนี่ยชอบจับป้ายแดง คนที่ขับรถป้ายแดง จริงๆแล้วผู้การไม่ค่อยเชื่อเพราะรถป้ายแดงตั้งด่านนะยกตัวอย่างนะตั้งตั้งด่านสักสามชั่วโมงผู้การว่ามีรถป้ายแดงขับไม่เกินห้าคัน ถูกต้องไหมมันไม่ใช่เยอะมันไม่ตีอย่างเงี้ยมันตีแบบที่ผู้การเล่าคราวนี้นะครับนุ
ใช่ ถูก
และ พี่น้องประชาชนที่ดูรายการ ดีๆอย่างนี้ นะครับ ฟังวิสุทธิ์ไว้เลยนะครับว่า ถ้าท่าน ซื้อรถใหม่ และท่านต้องใช้ป้ายแดง มีอยู่สี่ข้อ ที่พวกท่านจะต้องปฏิบัติ หนึ่ง ป้ายแดงจะวิ่งตอนกลางคืนไม่ได้ วิ่งได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
อืม
ถ้าเกินเวลาที่ ผู้การบอกแล้วหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ถูกตำรวจจับจะถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ข้อที่สอง ถ้าเกิด ประชาชนได้ป้ายแดง นับตั้งแต่ได้ป้ายแดงคุณจะวิ่งได้ไม่เกินสามสิบวัน หรือ สามพัน กิโล ถ้าเกินสามสิบวัน นับจากวันได้ป้ายแดง เกิน สามพัน กิโลนับจากวันได้ป้ายแดง ตำรวจเจอ ถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โฮ
สาม
เพื่อนผม เพื่อนผมใช้ป้ายแดงอะปีหนึ่ง
อ่าเพิ่ม
เพื่อนผมใช้ป้ายแดงปีหนึ่งอะครับ
อืม
<chuckles>
ก็ไปแปลปีนี้อาจจะเสียไปประมาณสักสองสามหมื่นแล้ว <laughs> สาม
<laughs>
ได้ป้ายแดงแล้วห้ามขับนอกเขต ที่ได้รับ เช่นนุได้ป้ายแดงในเขตกรุงเทพมหานคร จะวิ่งข้ามเขตไปสมุทรปราการเชียงใหม่เชียงรายไม่ได้ จะต้องวิ่งในเขตที่ตัวเองได้รับยากคือกทม
แล้วนนทบุรีอะครับ
แต่ ใช่ยกตัวอย่างว่าอ้าวน้องน้องนุได้ป้ายแดงในเขตกทมก็วิ่งได้เฉพาะในเขตกทม ถ้ามีเหตุจำเป็นจะต้องวิ่งไปจังหวัดอื่นก็ต้องไปขออนุญาตนายทะเบียน ไม่ เช่นเจอน้องนุที่สมุทรปราการน้องนุป้ายทะเบียน ออกที่กทมไปเจอน้องนุที่สมุทรปราการ ชลบุรีระยองอะไรก็แล้วแต่ ถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้น หนึ่ง เดี๋ยวค่อยสรุปแล้วกัน ข้อที่สี่สำคัญ ข้อที่สี่แรงมาก ใช้ป้ายแดง ต้องเป็นป้ายแดงของกรมการขนส่งทางบก ป้ายแดงปลอมไม่ได้ จะดูตรงไหนก็ดูไอ้ตรงที่ป้ายแดงมันจะมีกลมๆอยู่ตัวนูนๆเขาจะปั๊มไว้ว่า ขอสอขนส่ง ถ้าเกิดไปใช้ป้ายแดงปลอมอย่างยกตัวอย่างแหมต้องการแปดแปดแปด เก้าเก้าเก้า เก้าอะไรเงี้ยไปเอาป้ายแดงปลอมมาใส่ สวยสวย มีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท เพราะถือเป็นการปลอมแปลงเอกสารราชการ สรุปสุดท้ายน้องนุมีอะไรจะถาม แทนพี่น้องประชาชน
ไม่มี ไม่มีอะไรแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ
เห็นไหม หมดเวลาเห็นไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ขอให้แฟนรายการของน้องนุนะครับมีแต่ความสุขนะครับ ถ้าหาก ไม่กระทำความผิดกฎหมายเป็นการดีที่สุด ถ้ากระทำความผิดกฎหมายแล้วโอกาสที่จะถูกกฎหมาย ลงโทษน้อย ส่วนมากจะถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐลงโทษมากกว่าที่กฎหมายจะลงโทษ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสังคมไทย ทุกคนถ้ามีเงินมีเส้นอะไรอะไรก็รอด เพราะฉะนั้น กฎหมายใช้ได้เฉพาะคนจนเท่านั้น คนรวย และคนที่มีอำนาจกฎหมายเอื้อมไปไม่ถึง นะครับก็ขอให้พี่น้องที่ดูรายการนี้จงมีความสุขครับปลอดภัยจากสิ่งต่างๆครับด้วยความ รักจากผู้การวิสุทธิ์ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณวิ ผู้การวิสุทธิ์นะครับ ที่ให้ความรู้กับเรานะครับ ก็สรุปสั้น ๆ ตอนจบเลยนะครับว่า เจอตำรวจมีเงินให้พร้อมนะครับ มีเงินให้พร้อมเมื่อเจอตำรวจนะครับ ไปก่อนนะครับ รายการถามได้จัญ สวัสดีครับ ขอบคุณผู้การด้วยนะครับ บ้านมือสอง ใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทรา ใครที่สนใจราคาถูก ฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวาง ทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ บ้านหลังใหญ่ สิบเจ็ด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ราคา สองล้านแปด ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรา และที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโด คือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ